ด้วยโอ้เฮียเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเลข
คุณยายมีลูกชายอยู่เจ็ดคนลูกชายทุกคนมีน้องสาวหนึ่งคนคุณยายมีลูกทั้งหมดกี่คนเฮียนี่คิดไม่ออกจริงๆว่ะไอ้สัตว์ยอมไหมสวัสดีครับกลับมาแล้วกับหมิงขั้วโลกกับเกม brain out นะครับเกมที่ปวดหัวที่สุดในโลกคือเราห่างหายกันไปนานคือล่าสุดเนี่ยเราเล่นถึงด่านที่หนึ่งร้อยสี่สิบวันนี้เรากลับมาที่ด่านที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดแต่วันนี้จะมีแคมป์เข้ามาร่วมคิดร่วมใช้สมองกันด้วยเขาเรียกว่าร่วมพลังร่วมใจร่วมกันใช้ยาเสพติดยาเสพติดไม่ดีนะครับแต่ถ้ามีก็แบ่งด้วยเฮ้ยสำหรับใครที่ยังไม่เคยดู
เฮ้ย
อี พี แรกๆนะทั้งหมดกว่าจะมาถึงด่านหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยก็กลับไปดูได้ที่คลิปเก่าๆของเราแต่วันนี้เราจะมาเริ่มที่ด่านหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดยาวไปจนถึงด่านที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบวันนี้สามสิบด่านก็พอหอมปากหอมคอด่านที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจบแมลงวันนี้ให้ตายเลยคือมันไม่ใช่จับนะเว้ยวิธีแรกเราจะทำอะไรดีกูว่านะถ้าจบแมลงวันนี้ให้ตายเลยต้องบี้มัน เอามือบี้มันเลย
จะทันเหรอ
เอาเลยนะ
อ่ะ
อ้าวมันหลบ
อ่าเห็นไหมมันเร็ว
ส สงสัยต้องสิบที
อ่ะ
แบบรวดเร็ว
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
หลบหมดเลยเขย่าไหมลองเขย่า
เขย่าให้มันให้มันงง
ให้มัน อ้าวมึงตาย ไม่ตาย
เอามือทับไปเลยได้ไหม
ตบไปเลยใช่ไหม
ตบไปเลย
กูไม่เคยคิดว่ากูจะต้องมานั่งตบโทรศัพท์ <laughs> ไม่ตายคว่ำโทรศัพท์ไหม ผ่านแล้วกูว่า ไม่ตายเอากดยังไงมันก็หลบอ่ะหรือต้องใช้ แหกขยายขยายก็ไม่ได้ ย่อก็ไม่ได้งั้นกดปุ่มนิ้วหนึ่งกดตามมันหลบ มันมีฟังก์ชันเป่านี่ใช่ไหมตายตายเลย
อ่ะ
ยอมไหมมันคิดไม่ออกเลยนะว่ามันคือคำตอบอะไรอ่ะงั้นลองดูวางนิ้วมือไปดึงดูดมันสิเอ้าวางแล้วมันจะวิ่งมาหาเลยเหรอ แล้วไง แล้วตบก็ไม่ได้
<laughs>
เนี่ยกูวางค้างนะเนี่ยเนี่ยวางค้างนะมันก็วิ่งเข้ามาหานิ้วนะแล้วไงต่อ
ขยี้
อ๋อ คือต้องใช้นิ้วกดค้างไว้แล้วมันจะบินมาหานิ้ว
อ่า อืม
แล้วใช้นิ้วหนึ่งอะกดขยี้เลยใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อทุ่มเทจริงๆเลยนะทุ่มเทเหี้ยอะไรกูใช้เงินในสัตว์กูใช้เงินแก้ปัญหาด่านถัดไปหนึ่งร้อยสี่สิบสองนี่เพิ่งด่านแรกกูบอกเลยอย่างเครียดเปิดกล่องอันนี้ไม่น่าเป็นปัญหานะก็แค่เปิดปะ
อืม
อ่ะเริ่มแล้ว
เอาอีกแล้วสองนิ้วสองนิ้ว
มี จับไว้อันหนึ่ง
อ่า
แล้วเปิดฝา เอาอันนี้ก็ง่ายเกินไอ้สัสอันนี้ก็ง่ายเกินส้นตีน
อ่า <laughs> เขาเรียกว่าเหนือความคาดคาดหมาย
เอองงเลยเฮ้ยงงเป็นเรือมันไก่ต้ม
เออตาแตก
อ๋อเหรอเฮ้ย
อะไรอ่ะ
ทำให้ทั้งสองข้างมีค่าเท่ากันว่ะ สิบแปดเท่ากับหนึ่งเลยทำยังไงย้ายอะไรอ่ะย้ายอะไรได้บ้างโอ้ย้ายเท่ากับได้นะไม่คือย้ายได้ทุกอันเลยเว้ย ไม่ได้เนาะ
ก็คือ
ย้ายได้ทีเดียวอ่ะ
ให้มันให้มันเป็นแปดเหมือนกันปะ
อืมทำไงได้ให้ทั้งสองข้างเท่ากันอ่ะงั้นเอาหนึ่งมาวันนี้เลยหนึ่งร้อยสิบแปดเท่ากับศูนย์ ไม่ได้ว่ะ นี่จะเป็น หนึ่ง เอ ก็ไม่ได้นะ หนึ่ง เอ นี่ก็ปัญญาอ่อนไปแล้วแปดเท่ากับสิบเอ็ดไม่ได้
เหมือนมันเทมาฝั่งฝั่งเนี้ย ใช่ไหม
เนาะหรือมันอาจจะมีอ้าวย้ายหนึ่งไปทางนี้ได้เอาแล้วอ่ะช่องว่างแปดเท่ากับหนึ่ง
อืมสมการมาแล้วว่ะ
เอาว่ะ หรือว่ามันอาจจะเป็น หนึ่งลบศูนย์อ้าวนี่ไง
หนึ่งลบศูนย์เท่ากับหนึ่ง
ง่ายฉันบอกแล้วว่ามันง่ายมาก
โอ้โห
ง่ายง่ายก็เฮี้ยแล้วขนาดสองคนยังโง่เลยมึงเรียนอะไรนะจบอะไรมานะ
ศิลปภาษา
โอ้โห บอกแล้วให้เรียนคณิตวิทย์ด่านที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่แค่สามด่านก็คือปวดหัวจะต้องพาราแล้ว
เหลือยี่สิบเจ็ดด่าน
เอ้ยสัตว์อ่ะด่านนี้ทุกคนค้นหารูปหัวใจอันนี้ง่ายมากเลย นี่จบ
โอ้โห
คือบางทีมันเหมือนมีด่านเก่าๆที่มันโผล่มานะทุกคนแล้วก็พอจะจำได้นะอันนี้
บทจะง่ายก็ง่ายเลย
ง่ายเลยตอนนี้กี่โมง เอาแล้วอันนี้ปัญหาเช้าๆถ้าเกิดว่าในในหน้าในหน้าเข็มปัดเนี่ย
อืม
มันเก้าโมงไงก็ศูนย์เก้าใช่ไหม
อ่า
ศูนย์ศูนย์
เออ
อ่ะถ้างั้นมันอาจจะเป็นยี่สิบเอ็ดนาฬิกาก็ได้เพราะว่าเก้าโมงมันคือยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหรือสามทุ่ม ถ้าไม่ใช่นี่เฮี้ยเลยนะ ถ้าไม่ใช่นี่คือแย่นะ
ไป
อันไหนเข็มสั้นเข็มยาวเนี่ย ตอนนี้กี่โมงหรือว่าเวลาจริงของเครื่องเวลาจริงเครื่องตอนนี้สิบห้าห้าสี่ โหเอาเด
เฮ้ย มันขนาดนั้นเลยนะ
มันเชื่อมมันเชื่อมไปถึงนาฬิกาเครื่องเลย
เชื่อมยันการเป่าการเขย่า
เออใช่แล้วก็ความเสียวก็เรื่องเร็ว
เฮ้ยความเสียวเราเสียวเอง
เอาเอาด่านถัดไปนี่ด่านที่ร้อยสี่สิบหกแล้วอย่าเปิดหินนะข้างหลังมีสิ่งที่น่ากลัวอยู่
กูจะเปิด
มันจะมีอะไรน่ากลัวกูถามคำเดียว แต่มันเปิดไม่ได้เนี่ยมึงทำอย่างเงี้ยมันเหมือนวัคซีนซีโนแวคที่มึงกำลังทำอยู่เปิดเหมือนจะมีอะไรแต่มันไม่มีอ่ะทำไมอ่ะ เอามีขี้อยู่ไอ้สัสบ้าแล้วเห็นเหม็นจังก็บอกแล้วว่าอย่าเปิดเออขอโทษครับลองนับว่าข้างล่างมีสามเหลี่ยมอยู่กี่ชิ้นไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วเหรอล่างไหนอ่ะศูนย์เหรอล่างของรูปอ่ะล่างรูปก็ศูนย์ชิ้นอ่ะกูใส่ศูนย์ก่อนเลยอ่ะผิดผมกลัวอย่างเดียวกลัวว่าแม่งให้กูนับทั้งหมดแล้วมันไม่ใช่คำตอบของ
สองป่ะข้างล่าง อันเนี้ยอันเนี้ย
จริงปะ เอ้ยไอ้ข้างล่างไอ้ตัวปุ่มข้างๆไอ้หลอดไฟใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยแคมฉลาดมากว่ะ
อาจจะได้นะ เฮ้ย
เอานับที่มันมีชิ้นเดียวก่อนไหม
อ่ะ
ชิ้นเดียวก็จะมี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
ชิ้นเดียวมีสิบเอ็ด
อ่ะ ใส่ไปก่อนสิบเอ็ด
อ่ะสิบเอ็ดก่อนแล้วกันเนาะชิ้นเดียวนะ อ่ะทีนี้รวมที่มันเป็นแบบสามเหลี่ยมสองอันด้วยที่มันต้องใช้สองชิ้นถึงเป็นสามเหลี่ยม
หนึ่งสองนะสองอ่ะแล้วก็อ่าอีนี่สามเหลี่ยมไปเนี่ยไอ้สัตว์หนึ่งเนี่ยนะแล้วก็สอง
หุยไอ้เหี้ยยากไอ้สัตว์ใครจะไม่นับออกวะกูต้องเขียนอ่ะเฉลยเลยไหมผมแค่อยากรู้ว่าถ้ามันนับอ่ะมันก็คือนับได้อยู่แล้วแหละ
ถ้านับมันก็ปกติเหมือนตอนที่เราทำข้อสอบ
เออแล้วก็มานั่งเขียนแยกออกมาว่ามีกี่อันแต่ว่าถ้าเกิดมันกวนส้นตีนเนี่ยแจ้งตำรวจเลยเอาดิ
จับแม่งเลยนะ
จับใคร
จับ
จับเขา ลากภาพแล้วลองนับดูอีกครั้งสิเอ้ามีซ้อนเหรอโอ้โหเนี่ยมันมันอ่ะทีนี้รู้เลยมันลากได้วะ
อ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้ารูปโถนี่กูใช้เงินแก้ปัญหาเอาดิ เอ้าเฮีย ก็ห้าป่ะวะเดี๋ยวนะหนึ่งสอง หนึ่ง อันนี้หนึ่งนะ สองสามสี่ห้าอ๋อหกเจ็ดเจ็ดอัน
โอ้โห
โอ้ยเหี้ยจะไม่นั่งนับปล่อยให้เรานั่งนับโอ้โหมึงเสียเวลาชีวิตจัดนี่ผมมาเฉลยให้ทุกคนได้ดูนะครับวันนี้อ้าวเกมด่านที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดแมวน้อยตกปลาว่ะก็ตกอยู่ไงและต้องการอะไรอ๋อแมวน้อยอาจจะต้องการเหยื่อตกปลาหรือเปล่า เอาอ่าอ่าอ่าเอาเอานี่ไปเอานี่ไป ไส้เดือนไส้เดือนก็ไม่ได้เหรอ ถ้างั้นกดเลยได้บ้างวะ กดแมวน้อยได้ไหม แมวน้อยตกปลามึงประโยคบอกเล่าหรือคำถามในถังเอาถังอะไรเอาถังครอบหัวแมว เอาหินเขวี้ยงไปในน้ำ เอาหญ้าลงไปในน้ำไหม หรือเอาไอ้เหี้ยเอาเอาไส้เดือนลงไปในถัง เขย่าก่อนไหม
เขย่าให้ปลามันดิ้นขึ้นมา
เออ เฮ้ยโอ้กระตุกเบ็ดเขย่าแล้วเบ็ดมันขึ้นมาว่ะทุกคนแต่ที่มันต้องมีเหยื่อตกปลาต้องมีเหยื่อเขย่าเสร็จปุ๊บเอาเหยื่อเกี่ยวเลย เกี่ยวเสร็จปุ๊บ ลงไปปุ๊บพอเบ็ดลงน้ำปุ๊บเดี๋ยวเขย่าทีปลาติดเลยเชื่อปะมา มาเรียบร้อยโอ้
โอ้โห
ยกรอกอุณหภูมิของคุณตอนนี้ เฮ้ยมันเท่าไหร่อ่ะ แปดสิบเก้าจุดหก เด็ใช่ไหมก็แดงๆมันอยู่ประมาณ แปดสิบเก้าจุดหก อ่ะหรือต้องเอาไปวัดวะ เอ้ยเอานิ้วแตะค้างแล้วมันขึ้นว่ะอ๋ออุณหภูมิของคุณตอนนี้ก็คืออุณหภูมิของกูเองแล้วเอานิ้วไปแตะค้างขึ้นไปถึง เก้าสิบหกจุดแปด เก้าสิบหกจุดแปด โอ้โหเนี่ยฉันหวังว่าคุณจะไม่ควานหาที่บ้านเพื่อหาประหลอดวัดไข้หรอกนะฮ่าฮ่าไอ้เหี้ยมีแต่ไส้กรอกมีประหลอดโซโซวันนี้อายุสิบหกปีช่วยเขาหาเค้กวันเกิดหน่อยเค้กวันเกิดเนี่ยมันอาจจะอยู่ในตู้เซฟนี้ที่มันให้มาแต่อีกกล่องเหลืองๆเนี่ย มึงให้มาทำไมเปิดกล่องกันไหมเปิดไม่ได้ต้องใส่ต้องจับกล่องไว้แล้วเปิดฝา ด้านบนเป็นวันที่ของเมื่อวานแล้วมึงเอากล่องมาทำไมวะกูถามคำเดียวเหอะเป็นวันที่ของเมื่อวานแต่วันนี้เนี่ยโซโซอายุสิบหกปีช่วยเขาหาเค้กวันเกิดหน่อยด้านบนเป็นวันที่ของเมื่อวานก็คืออีวันที่สิบห้าแหละเป็นวันที่ของเมื่อวานแต่โจทย์มันบอกว่าวันเนี้ยอาวันเนี้ยอายุสิบหกปีโซโซวันนี้อายุสิบหกปี
อืม
แสดงว่ามันต้องเป็นสิบหกก็ต้องเป็นสองศูนย์หนึ่งเก้าแปดแล้วก็หนึ่งหกใช่ไหม อ่า สองศูนย์หนึ่งเก้าแปดหนึ่งห้าตามแม่งไปก่อนเลย หรือว่าจริงๆมันแค่ไม่เกี่ยวกับไอ้นี่วะมันแค่เลขสีแดง สิบห้าอะไรอย่างงี้ป่ะ สิบหกอะไรป่ะ สองพันสิบเก้าศูนย์แปดหนึ่งสี่บ้างไหม อี ยังได้คิดไม่ออกจริงๆว่ะไอ้สัตว์ยอมไหมยอมดิกูมีสามสิบเอ็ดอัน เปิดกล่องแล้วค้นหาคำใบ้รหัสผ่านคือสองศูนย์ศูนย์สามศูนย์แปดหนึ่งหกไอ้เหี้ยเป็นรหัสนี้ได้ไงอ่ะอ๋อ ก็งงอยู่ดีว่ะสองศูนย์ศูนย์สามศูนย์แปดหนึ่งหก กูยังงงอะขนาด <laughs> ขนาดกูเฉลยกูยังงงเลยคิดคิดอันดับไปช่วยมาร์กหนีออกจากห้องลับได้ง่ายเลยแกะกุญแจเลย เอากุญแจออกทำอะไรไม่ได้ว่ะหนีมันมีให้กดหนีไอ้เหี้ยขุดขุดไอ้สัตว์โอ้ยขุดไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยตำรวจมามามองมามองเสียงมันดังไงปิดไฟก่อนไหมปิดไฟทำไงวะไอ้เหี้ยรูดรูดอ๋อรูดไฟออกอ่ะมืดมืดเสร็จปุ๊บมึงหนีเลย หนีเลยเนี่ยมึงมืดแล้วเอ้ยจะรอดแล้วว่ะจะรอดแล้วจะรอดแล้ว อ๋อรอดแล้วว่ะโอ้แค่เนี้ยเอออย่างเงี้ยน่าเล่น
แต่ถ้าเป็นตัวเลข
ไม่เอานะตือโป้ยไก่ถูกปีศาจจับตัวไปรีบช่วยเขาเร็ว ช่วยยังไงมึงดูลิงด้วยไอ้เหี้ยลิงปีศาจนี่ยังโหดเลยสัสไอ้ขาขาเก้าอี้เนี่ยคล้ายๆกับไม้พองของหงอคงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเอาเอาไม้พองไป ไม่ได้วะงั้นเอาไม้พองไปให้ตือโป้ยไก่ถือเลยไม่ได้วะ เอาไอ้เหี้ยนี่ขยับได้วะตือโป้ยไก่เอ้ยไอ้เหี้ย
ใส่ให้ซุนหงอคงเสีย
แสดงว่าตือโป้ยไก่มันแอบขโมยเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้เหี้ย
มงกุฎเลย
เขาเรียกว่าอะไรวะในหนังอ่ะเขาเรียกว่าตัวควบคุมของลิงอะนะตัวแปลงร่างอะใส่ให้หงอคง
เอาแล้วไง
พอหงอคงโตเลยว่ะใส่ทีเดียวแม่งยืนขึ้นเลยทีนี้ทีนี้เนี่ยมึงต้องถือแล้วอาวุธนี้ฟาดหัวโอ้โหเหี้ยเจ็บนะสัส
โอ้อิทธิฤทธิ์เลยทีเนี้ย
ค้นหาวัตถุที่สอดคล้องกันโอ้โหไอ้เหี้ยเอออีกแล้วนะครับผมด่านนี้ไม่มีอะไรมากผมเนี่ยบอกเลยว่าเทพแห่งการหาของมากเทคนิคของเกมนี้ทุกคนครับผม นั่นคือการกดรัวๆฮะ มันต้องเจอสักอันนะกูบอกเลย
โอ้โห
เอาว่ะถ้าคุณขี้เกียจหาเนี่ยแล้วรัวๆไปรอบนึงก่อนไงแล้วเดี๋ยวพอหาไม่เจอแล้วก็เราค่อยมานั่งมานั่งดูว่าอันไหนอันไหนเป็นไหนรัวไปรัวไปเหลือไอ้เหี้ยง้าวง้าวกับ
เรือใบใช่ไหม
เรือใบ <laughs> เจอละ เรือใบนี่กูซอยแล้วนะตอนเนี้ย
อันนี้เปล่า
เอ้ยอย่างเซียนเลยเก่งจังโอ้โหหาตั้งนานมึงชมกูแค่เนี้ยนะเด็ดผลไม้
เอา เด็ดก็เด็ดเด็
เด็ดก็เด็ดดิมันง่ายๆผลไม้มึงต้องทำยังไงมึงก็เอาเลื่อยไปตัดมันดิอ่ะก็มึงไม่ตัดกูตัดให้ อืมงั้นหยิบหยิบแอปเปิลมาจากต้นเลยไหม
เอา
กูรู้แล้วกูรู้แล้วเขย่า
แล้ว เขย่าให้มันลงมา
ใช่
จบ
คิดเยอะมึงคิดเยอะไปละ
ใช้เชือกเนี่ย
เออเอาเชือกปีนขึ้นไปเก็บดิ เอาเชือกรัดแม่งลงไปเลยเหลือขอนไม้อ่ะ เอาขอนไม้ต่อเป็นบันไดไงโอ้โห อ่าอ่ามึงปีนขึ้นไปเลยนะไอสัตว์เอามึงไม่ได้อีกเอาเชือกพัดต่อนี่ เสร็จปุ๊บเอ้ยโอ้โหง่ายว่ะ อันนี้ง่ายหน่อยนะเก่งมากยินดีด้วยโอ้เฮียเอาอีกแล้วสร้างสมการ
เอาอีกแล้วเลข ที่เรียนเรียนเรียนอะไรนะ
ละ คณิตอังกฤษ
โอ้โหสบายคณิตอังกฤษแน่นอนอยู่แล้ว
โอ้หนึ่งบวกหนึ่งนี่เป็นสาม
โอเค
สร้างสมการให้เท่ากันมีช่องว่างอยู่สามช่องแล้วก็บวกกันให้ได้สามสิบกูเอานี่มาก่อนเลยขยับอะไรได้ก่อนไหมถ้าขยับอะไรไม่ได้ตรงสมการเนี่ยแสดงว่ามันมีปัญหาละมันขยับอะไรไม่ได้เลยนะครับผมแสดงว่ามันให้เราใส่เลขจริงๆแล้วเหมือนตรงเลขเก้า เลขเก้าอันนี้มันเหมือนอ๋อมันมันหมุนได้
อ่า
อ่าอันอื่นหมุนได้ไหม อันอื่นหมุนไม่ได้แสดงว่าอีตรงนี้ต้องมีก่อนเลยหกมาแล้วหกบวกอะไรหรือเป็นเก้าวะไอ้จัดหก
อ่ะมันให้มาเป็นหกแล้ว
มันมันมันเอาออกไม่ได้ด้วยนะเนี่ยมันออกไม่ได้แล้ว หกบวกห้าเป็นอะไร
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสิบเอ็ด
ยี่สิบสอง
สิบเอ็ดสิบห้าไอสัตว์หรือว่าเป็นเก้าหรือเปล่าอ่ะเก้ามาเก้าบวก
บวกสิบห้าเป็นอะไรยี่
เก้าบวกสิบห้าเป็นเท่าไหร่
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่แค่เลขแค่นี้อีสัตว์กูยังงงเลยกูยังโง่เลยทำไมกูโง่ยังวะ
เก้าบวกสิบสามยี่สิบสองต้องบวกอีกแปดไม่ได้อีสัตว์แล้วเก้าบวกห้าเก้าบวกห้าสิบสี่สิบสี่บวกอะไรก็ไม่ได้สามสิบเลยเก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก
งั้นใส่มั่วๆไปกัน ต้องเป็นหกอะนะ หกบวกสามหกบวกสิบสามเป็น
หกบวกสิบสาม
สิบเก้า
สิบเก้าแล้วก็บวกสิบเอ็ดได้ปะ
ได้ โอ้โหแค่นี้เองนะครับผมก็คือก็คือเราโง่กันเองเลยแหละครับผมขอโทษจริงนะครับผมตามหาลูกปิงปองมันจะไปยากอะไรกดเริ่มดิวะ
เอา
อ่ะอยู่นี่นะขวาสุดอ่ะตรงกลางละขวาสุด ย้ายไปตรงกลางก็อยู่ตรงกลาง อ่อนอ่อนมาก
เพราะมันยังมีคูณต่อนะ
โอ้โหมังมาต่ออ่ะอยู่ซ้ายสุดอยู่ซ้ายสุด กลางละกลางละซ้ายละกลางละโอ้กลางอ่อนมาก
สายตาผมเอาไวมากนะครับหมอ
ทดสอบทดสอบเริ่ม
อ่า
ไม่ใช่บอกให้กูหยุดด้วย
อ๋อ
กูเล่นจริงด้วยที่ปวดหัวเลยที่เล่นเกมที่นี่ปวดหัวอยู่แล้วคูณสิบอ่ะมาดิสัตว์หรือลดลดมันได้ไหมมึงว่าคูณสิบเราทำอะไรกับอีตรงคูณสิบได้ปะมึงว่า
มันกดลดได้ไหมตรงแบบเพิ่มเสียงอะไรเงี้ยมันอาจจะลดไง
อ่ะเหรอเพิ่มเสียงลดเสียงไม่น่าเกี่ยว
ไม่ไม่ไม่
ลองกดลงคูณสิบมีอะไรไหมไม่มีอะไรนะสงสัยต้องดูจริงอ่ะ
ความเร็วตรงความเร็วตรงไมค์มัน
อ่าตรงไม้มันทำอะไรไม่ได้
เอากลายเป็นคูณหนึ่งแล้วนี่
อ้าวกดเลือกได้นี่ เลือกความเร็วได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็โอ้อ่อน
อ่า
อ่อนมากขวาไปซ้ายโอ้โหไอ้เหี้ย อูดูไม่ทันอันไหนวะ
โอ้มองไม่ทันเลย
อันที่สี่หรือเปล่า
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยอันนี้อันตรงกลางเลยแหละอย่าไปพูดเยอะเหลืออีกต้องหลายด่านอ่อนมากนะครับผมด่านนี้ผมยาวเกินไปตัดผมให้เด็กน้อยหน่อยโอ้โหอ่อนมากมึงเอาจุกนมเลยตัดผมแม่งเลยสัตว์เยี่ยว
โอ้โห
ฟาดหัวทีนึงอย่าคิดอะไรมากจุกผมเดี๋ยวกูเป่าได้ให้หัวปิวไปเลย
เป็ด ปัตตาเลี่ยน
แต่เลี่ยนน่ะแน่นอนไอสัตว์
เอาขวดนมให้มันอม
อ่างั้นมึงอม
จุกนมให้มันอม
อมก่อนไอสัตว์งั้นมึงเอาไดเป่าผมแดก
เป่าเป่าลมเข้าปากมัน
อ่าผู้ ไอ้เหี้ยแดกหรือออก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 อะไรวะเนี่ยนี่มันมันหมดมันหมดทุกอย่างแล้วเนี่ย
โอ้ย หรือว่าต้องร้องเพลงให้เด็กแม่งฟังวะ
โอ้ไม่ร้องนะลูกโอ้ไอสัตว์เอาไอ้เหี้ยเฮ้ยใช้เสียงได้
เอ้าเย่
เย้ใช้เสียงแล้วเด็กหลับ
ตัดแม่ง
หลับเสร็จปุ๊บเอาไดเคาะหัวแม่งเลย
<laughs>
ไดอันนี้ตัดได้ละงีดโอ้โหเรียบร้อยนะครับผมเฮ้ยเหี้ยใช้เสียงได้ด้วยว่า
อ่า เยี่ยมเยี่ยม
ถ้าทางคุณโอเด็กเป็นแล้วนะรีบชวนแฟนมาเล่นสิไอสัตว์ ละทิ้งชิ้นไหนด้านซ้ายถ้าเปรียบในเกมน่าจะเป็นเงินกับทองทำไมต้องทิ้งอ่ะกูดึงคู่เลย อ้าวทิ้งทองก็ไม่ได้ทองหรือกล้วยเนี่ยกูถามเขาเนี่ย <laughs> ดึงดิมึงดึงสองอันเลยเฮ้ยเชือกมันยืดได้ เชือกผูกไปสองอันงั้นเอาเชือกผูกเป็นสองฝั่งไปเลยเรียบร้อยกูไม่ทิ้งเลยสักอย่าง
เราจะไม่ทิ้ง
นะครับ โลภมากจริงๆไอ้เหี้ยด่ากูด้วยสัตว์
โอ้โห
โอ้ไม่กล้าปาแรงอีก <laughs> คุณยายมีลูกชายอยู่เจ็ดคนลูกชายทุกคนมีน้องสาวหนึ่งคนคุณยายมีลูกทั้งหมดกี่คน ไอ้โง่มึงถามว่าได้อะไรอย่างงี้คุณยายมีลูกชายอยู่เจ็ดคน
อืม
ก็คือมีลูกชายเจ็ดคนก็มีลูกเจ็ดคนและลูกชายทุกคนมีน้องสาวหนึ่งคนดังนั้นก็มีทั้งหมดแปดคนเพราะว่าลูกชายเจ็ดลูกสาวหนึ่งนะครับผมเรียบร้อยคุณยายนี่ก็ยิ้มเลยนะครับเพราะว่ามีลูกหลานคอยดูแลนะครับผมจับโจรยังไงเฮ้ยมันกำลังวิ่งเลยว่ะแคม เอากล้วยไปกล้วยไม่ได้
เอาน้ำเอาน้ำ
ไม่ทันว่ะงั้นมึงเจอนี่เลยเอายาฟางฟางน้ำน้ำลื่นไหมไอสัตว์เอาค้อนเอาเหี้ยหินทุบหัว เอาหญ้ามาทำไมเอาหญ้าอ่ะมึงเข้าไปหลบอาโจร
บอกให้มันหยุดนะไหม
หยุดโจรหยุด
หรือเราต้องเอากล้วยวางค้างไว้ก็ไม่ได้เหรอ
เฮ้ยมีจอบหลังหินมีจอบ เอาจอบมาขุด ขุดเสร็จปุ๊บ แล้วอันนี้กับดักแบบทำแอนเจลี่ขุดเสร็จปุ๊บเอาฟางกบ เดินมึงล่วงแน่กูแถมกล้วยให้ด้วยนี่ลื่นหล่นลงไปแล้วลื่นกล้วยอีกที โบ๊ะล่วงครับเรียบร้อยนะครับให้หมาได้รับชัยชนะเรามาเริ่มกันดีกว่า โอ้ด่านนี้มันคุ้นๆว่าเคยเล่นแล้วนะครับคืออีกระต่ายเนี่ยม้าเร็วกว่าหมาถ้างั้นเราเอาหมาเยอะ งั้นสลับหมาก็ได้เออสลับหมาไอสัตว์ไม่ใช่สลับหมา เริ่มชนะแน่นอน อุ้ยอันนี้ง่ายเนาะด่านต่อไปครับร้อยหกสิบสองทำไอติมโคนแน่นอนครับ ingredient ส่วนผสมสำคัญนั่นคือขี้มันใส่มือเอาโคนวาง
ใส่น้ำแข็ง
เอาน้ำแข็งใส่ดีวะอ่าใส่นม ปึ๊บเปิดเครื่อง เดี๋ยวนะก็เปิดเครื่องเดี๋ยวนะ หรือปลั๊กไม่ได้ใส่มันมีสายปลั๊กอยู่นะครับอยู่ด้านนี้เลื่อนได้ไหม ต้องใช้สองนิ้วเลื่อนอ้าวโอ้ไม่ได้เสียบปลั๊กแล้วดูปลั๊กปลั๊กยังไม่มีไฟเนี่ยปลั๊กไม่มีไฟนะดูดิ
ไฟเข้าไหมนั่นน่ะ
เออเอาติดอ่านั่นแหละไอ้เหี้ยไฟทิพย์ไอ้สัสเป่าเทียนดับสองแท่งตอนนี้มีเทียนอยู่กี่แท่งเฮ้ยง่ายๆเลยมีเทียนทั้งหมดสิบแท่ง
<laughs> อืม
เป่าดับไปสองแท่งก็สิบแท่งดิวะ อ้าวไอ้สัตว์เล่นกูแล้วงั้นกูตอบตามมึงก็ได้แปดดิวะ
อ้าว
อ่าต้องเริ่มขยับแล้วมันจะมีอะไรเหี้ยอะไรไว้ไหม
ท้าทาย
<laughs> สองแท่งแม่งโง่ไปก่อน อืมก็คือมันเป่าดับไปสองแท่งที่เหลือมันก็จุดติดอยู่ไงปกป้องธนูเพลิงยึดมั่นสิบห้าวิมึงมาดีสัตว์ คือต้องหลบเหรอโอ้โหไอ้เหี้ย เอาว่ะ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 กี่วิแล้ววะเอาว่ะเอาว่ะสิบแล้วว่ะ
สิบ เออ
ว่ามันต้องมีสักมุมหนึ่งที่รอดอ่ะกูแล้วกูจะวิ่งไปรอบรอบบ้านเลยสัตว์นี่กูค้างไปเลยเอาขยายเรือได้ไหม ไม่ได้ว่ะกูต้องให้กูหลบจริงเหรอ step วิ่งรอบจอนี่นี่หลบหลบอยู่โซนนี้มาสี่มาสี่หลบอยู่โซนนี้มาสี่มาสี่หลบอยู่โซนนี้อยากรู้คำตอบไหมว่ามันได้ทำยังไง ทุกคนอยากรู้จริงนะครับว่าอันนี้มันจะเลยว่าอะไรนะครับมานำปกป้องย้ายไปบนธนูเพลิง มาเลยสัตว์นี่โม หาแมลงวันแน่นอนครับอยู่ที่ขี้แน่นอนไม่ใช่งั้นอยู่ที่หมาหมาน่าจะสกปรกสุดเอ๊ะมันมีจุดๆเนาะในในในหน้าจอนะครับ
ซูมซูม
ซูมป่ะซูมซูมไม่ได้ว่ะแมวเปล่า เนื้อเนื้อให้หมากินไม่ใช่เอาหมาเอาขี้ให้หมากินเอาหมากินแมวเอาเนื้อให้หมากินเอา
เอาไม้เอาไม้ออกมาตบได้ไหม
เอาไม้ออกไม่ได้ว่ะมันดึงออกไม้ออกไม่ได้เอาเอาเนื้อไป นี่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 เอ้ยเอ๊ะ ทำไมตรงหมามันเหมือนมีอะไรอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวนะมันคืออะไรเมื่อกี้เมื่อกี้มันเหมือนมีอะไรออกมาด้วยนะ
กลมๆเล็กๆใช่ไหม จมูกป่ะ
โอ้ยไอสัตว์หมาใส่แว่นตาอยู่
อะไร
หมาใส่แว่นตาอยู่ก็เลยต้องเอาแว่นตาจากหมาให้คนใส่มึงบ้าเคลื่อนย้ายไม้ขีดไฟสองอันจะรู้ว่าจำนวนสูงสุด
หมา
สองอันก็ต้องเป็นเก้าร้อยป่ะเก้าร้อยเก้าสิบ เก้าเก้าเก้า เคลื่อนย้ายไม้ขีดไฟสองอันเนี่ยถ้าสองอันเนี่ยจะเป็นเลขหนึ่ง กูว่าหนึ่งพันมาละหนึ่งพันสามร้อยสามเชื่อป่ะ พอ หรือจริงๆมันเอาหนึ่งออกไปไม่ได้วะ นี่คิดเยอะไปอ่ะคือเกมมันชอบทำให้เราคิดเยอะไปอ่ะกูกลัวว่ามันจะแบบเอาเลขออกมาแบบหนึ่งพัน สามร้อยหกอะไรเงี้ยเฉลยแม่งเลย เชี่ยวจะอ้วกมันจะอ้วกอะตอนนี้พูดเข้าใจเลยครับทุกคนว่าทำไมผมทำแบบผมทำไม่ไหวอ่ะมัน เนี่ย สามหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งเนี่ยใครจะไปคิดได้วะเอาสองอันไปเอาเป็นข้างหลังอ่ะก็คือสามหนึ่งหนึ่งเอาข้างบนของเลขศูนย์อ่ะบนล่างอ่ะเอาไปเป็นเลขหนึ่งโอ้โหเฮียมัน
อ่า
เกินไป ด่านที่ร้อยหกสิบเจ็ดโอ้เฮียปวดหัวจริงๆนะเว้ยโคตรปวดหัวเลยจับนกให้ได้ทั้งหมดมันจะไปยากอะไรมึงก็คลิกที่คนมีมีโทรศัพท์ออกมาว่ะ แล้วเอาโทรศัพท์ทำอะไรเอาค้อนไหม ค้อนทุบโทรศัพท์ในหินมีอะไรไหมในหญ้าไม่มีอะไรเอาหญ้ามึงแดกหญ้าก่อนเลย อ๋อเอาโทรศัพท์ปานกไหม ไม่ได้ว่ะแล้วโทรศัพท์มันเด้งมาทำไมวะเอาเค้กให้นกกินเอาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกระบองซึ่งหล่อคง
ตบ
ตบ เอาหินปลาจับนกให้จับภาพเปล่าเอา iPhone ให้คน อ๋อจับภาพดูแลทุกชีวิตทุกคนต้องร่วมมือกันชาร์จแบตมือถือ
หรือว่าเราต้องชาร์จจริงๆวะ
มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้ที่เราต้องชาร์จจริงๆถ้าสายชาร์จไม่ได้เสียบอ่ะมึงว่ามันจะมึงว่ามันจะได้ปะ
อ่ะต้องลองดูอ่ะ
ไม่ได้วะ
เราต้องเสียบ
ลองเสียบปลั๊กอีด่านนี้เหมือนไม่รู้เคยเล่นหรือยังวะ ใช่ ใช่จริงๆ หาเลยจ้า เลขแปดประกอบด้วยสองตัวเลขคือ ศูนย์และศูนย์ไงไอสัตว์ <laughs> แต่สุดท้าย น่าจะไม่ยาก วิธีที่ทำให้สุนัขอดกินฮอทดอกก็เอาออกสิครับ อ้าวไม่ผิดยังไงอ่ะ งั้นเอาเอาหมายตัวมาแย่งกิน ไม่ได้เหรอ งั้นให้คนแดกเลย อ้าวไอ้สัตว์โอ้จบไปแล้วครับทุกคน ปวดหัวนี่ปวดพูดเลยว่าปวดจริงนะนี่เชื่อไม่ไหวว่ะไม่ไหวจริงๆนะทุกคนครับถ้าอยากให้เล่นต่อก็คอมเมนต์ว่า
อยากเห็นพี่ลุยอีกสักสี่สิบด่าน
โอ้ยสงสารสมองตัวเองใครที่อยากลองเล่นกับเกม
<laughs>
เบรน เอ้า ก็ไปหาโหลดเอาละกันนะครับ iPhone Android ก็หาโหลดเอาละกันนะ เบรน out นะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ฝากติดตามพวกเราด้วยทั้ง Facebook และ YouTube วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย